แล้ว ลมบ่ ลมอยู่ดอกเนาะ
จะเป็นสั่งจะเป็น อย่าถาม
คุ้งเลยก็ได้ คุ้งเลยก็ได้ เบิ่งดู เที่ยงอยู่บ่ล่ะบัดนี้ หนึ่ง สอง สาม
สี่ เอาออกทางนี้เลยก็ได้บ่
บ่ ทางตันทางนั้น
โอ้
ทางตัน
แต่เป็นดินจัดสรร
เป็น คะแนนจะสิออกทางพี้ก็คือออก
เออ ไปทางมันออกสอดกันเลยนี่ ไปฮอดนี่แล้วก็เลี้ยวออกโค้งคือเก่า แม่น
โดยก็ออกทางเก่า
แต่เป็นดินจัดสรรเนาะแถวนี้เนาะ
ดินจัดสรร สบายดี สบายดีพี่น้อง เบิดสุผู้สุคนเด้อ มาพ้อกันกับช่องสาวบุญมาบ้านเฮาอีกแล้วพี่น้อง มาพ้อกันมื้อนี้ก็อยู่ทางเฮือนป้านางเนาะ ฝนตก หนทาง เบิ่งสิออกมาให้เบิ่งพี่น้อง ฝนหยุดตกแล้วหากะมักเนี่ย กินนี่เข้ามาป้า เบิ่งเนี่ย ทางยะลาดยางสีแดง <laughs> อ่ะ มาเฮือนป้านางพี่น้องเอ้ย มื้อนี้มารอถ่าเนาะ ว่าสิเอาตู้พี่น้อง ตู้ถ้วย ตู้บ่วง หรือว่าตู้เฮาไว้กับข้าวกับน้ำหั้นแหละเนาะ ทางแม่เพิ่นให้ซื้อมาให้ทางป้านาง เพื่อว่าเรามีกับข้าวกับน้ำให้ไว้ในตู้ว่าซั่น ทางเฮาก็ซื้อสั่งมา มารอถ่าแต่โดน ป่านนี้ก็ยังบ่มาพี่น้องเอ้ยเนาะ มีแต่ทางเฮาสิให้ทางป้านางตัดขวดตัดหยังไว้ สิกะเกียมไว้ เวลาเพิ่นเอาลงมาแล้วก็สิยกใส่เลยพี่น้องเอ้ย ทางแม่เพิ่นให้ซื้อมาให้ก็ได้ซื้อมาให้ทางป้าเพิ่นเพื่อว่าไว้หั้นแหละเนาะ คือเพิ่นเว้าหั้นแหละ กับข้าวกับน้ำก็ใส่หั้นไว้ จั่งใดก็ไปเบิ่งไปชมนำกันพี่น้องเอ้ย ก่อนสิเข้าไปหาทางป้านางก็ขอกราบขอบบุญขอบคุณไปทางแม่เนาะ ที่ว่าเมตตาสงสารทางป้านาง แล้วก็ขอบบุญขอบคุณที่ไว้เนื้อเชื่อใจทางลูก ก็ขอให้แม่อยู่ดีมีแฮง อยู่เย็นเป็นสุข สุขกายสบายใจเด้อแม่เด้อ มีแต่ความสุขความเจริญ แม่ให้มาส่ำใดก็กลับคืนไปหาร้อยเท่าพันเท่า ทานมื้อเช้าไหลเข้ามื้อแลงเด้อแม่เด้อ ปรารถนาสิ่งใดก็สมความมุ่งมาดปรารถนา ขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครองอยู่เย็นเป็นสุข สุขกายสบายใจ พ้อกันก็มากับฝนกับฟ้ากับฝนคือเก่าพี่น้องเอ้ย ผู้ท้องฟ้าเบิ่งแน่ โอ้โต เดี๋ยวไปทางใดก็ทางเซโนได้ผู้ ທາງພີ້ສະຫວັນພີ່ນ້ອງເອີຍ ລໍເພິ່ນເອົາຕູ້ມາສົ່ງ ຖ້າເບິ່ງນຳກັນພີ່ນ້ອງ ວ່າຊິນ້ອຍຫຼືໃຫຍ່ ວ່າຊິຂີ້ຮ້າຍຫຼືງາມເນາະ ຖ້າຕິດຕາມໄປເບິ່ງຮັບຊົມນຳກັນ ວ່າລາຄາເທົ່າໃດ ສາວບຸນຊື້ໃນລາຄາເທົ່າໃດຕູ້ອັນນີ້. ຝົນຕົກແຮງຮົ່ວຢູ່ບໍ່ທາງເຮືອນປ້ານາງເຮົານີ້? ໂອ້ ໃຫ້ລາວກະກຽມໄວ້ລະນະ ບໍ່ໄດ້ໂຊພຸງໂຊໄພ້ດອກພີ່ນ້ອງເອີຍ. ທີ່ທາງປ້າກໍສຳບາຍດີເດີປ້າ.
ໂອ້ຍ ສະບາຍດີ.
ຈັ່ງຊີ້ລະ ກະກຽມໄວ້.
ໂດຍ.
ລາວກະກຽມ ກະກຽມໄວ້ໃສ່ຫຍັງອັນນີ້?
ສາວບຸນຊິສັ່ງໄວ້ແລ້ວເນາະ ຊິຕ້ອງລອງ
ລໍ ເອົາຕະເຮັດລໍໄວ້.
ໂດຍ.
ມື້ຄືນນີ້ນອນໃສປ້າ?
ນອນເຕົາຖ່ານ.
ຝົນຕົກບໍ່ທາງເຕົາຖ່ານ?
ຕົກບໍ່ແຮງ ແຕ່ວ່າມື້ເຊົ້ານີ້ແຮງຢູ່ເດ້ ຕົກແຮງ.
ໄປຖົມຖ່ານບໍ່ ຫຼືວ່າແນວໃດ?
ກຳລັງຕຽມ.
ອໍ ກຳລັງຕຽມຊິຖົມ.
ໂດຍ.
ພໍໄດ້ບັດມາດັງແລ້ວບັດຍາມຝົນເນາະ.
ໂດຍ.
ໄວ້ໜຶ້ງເຂົ້າໜຶ້ງນ້ຳ. ບໍ່ສັ່ນໂພດບໍ່?
ສັ່ນບໍ່?
ເອົາ ຢ່າໃສ່ນ້ຳ ບໍ່ສັ່ນດອກ.
ຂັນໃຫຍ່.
ໃຊ່ລະ ມາເບິ່ງ ບໍ່ຮູ້ວ່າເພິ່ນຊິມາຕອນໃດເນາະ ມີແຕ່ມາລໍຖ້າເບິ່ງນຳກັນ ວ່າຂີ້ຮ້າຍຫຼືງາມ. ວ້າ ຫົວສິງໄຄ ຜູ້ໃບໄມ້ລາວກໍອັນ ໜໍ່ໄມ້ລາວຕິດເດ້ນີ້.
ແຖວນີ້ແຮງໆ ຝົນ.
ແຮງວະ?
ແມ່ນ.
ໂອ້
ຈົນໄດ້ລະບາຍນ້ຳ.
ແຮງຕິ. ກິນເຂົ້າກັບຫຍັງປ້າມື້ນີ້?
ມື້ນີ້ວະ?
ແມ່ນ.
ກິນລວກຜັກ ຕຳແຈ່ວ.
ລວກຜັກກັບແຈ່ວ. ລວກຜັກຫຍັງຫັ້ນນະ?
ລວກຜັກບ້ວງ.
ເອົາມາໃສ່ຜັກບ້ວງ.
ເກັບເອົາຢູ່ແຖວປ່າຫັ້ນແຫຼະ.
ຢູ່ໃນແຖວປ່າຫຼາຍບໍ່?
ຜັກບ້ວງອັນຄົນ.
ມື້ໜ້າເກັບມາໃຫ້ເຮົານີ້ເດີ ຖ້າມັນຫຼາຍ ຜັກບ້ວງ.
ແຕ່ວ່າບໍ່ແມ່ນຜັກບ້ວງກ້ຽງເດ້ ຜັກບ້ວງອອກເປັນ
ຜັກບ້ວງຄົນ ຜັກບ້ວງປ່ານີ້. ເຮົາກໍຈັກຢູ່.
ນັ້ນລະ ນັ້ນຜັກບ້ວງອັນຄົນນະ ມັນຊິ
ໃບຜັກໃສ່ເຮືອນສາວຕຸກ ອັນນັ້ນບໍ່ເນາະ ບໍ່ໄດ້ໄປຂໍເດັດນຳລາວອີກ.
ກໍຊິມີແຫຼະ ຝົນຕົກໃໝ່.
ມີ ເຫັນຢູ່ຫະ. ບໍ່ໄດ້ອັນນັ້ນ ເມືອຊິເມືອຊື້ເຫັດແກງໃສ່ ໂອ້ຍ ວ່າແລ້ວກໍຊິໄປຫາເດັດເອົາບັດນີ້ ຈັກໜ້ອຍໄປຂໍນຳລາວ.
ມັນປົ່ງຢູ່ດອກ ຝົນຕົກໃໝ່.
ເນາະ. ໂອ້ ທາງປ້າລາວເຮັດ ຍັງບໍ່ທັນມາຢູ່ ຝົນຮົ່ວຢູ່ບໍ່ເຮືອນປ້ານາງນີ້?
ບໍ່ຮົ່ວເດ້.
ມິດອິມຊິມບໍ່ປ້າ?
ໂດຍ ບ່ອນນັ້ນ ບ່ອນມັນຮົ່ວກໍເອົາໄມ້ຂຶ້ນໄປໃສ່ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ.
ໂອ້ ທີ່ວ່າເຈົ້າເວົ້າວ່າສັງກະສີເຕີຍແມ່ນບໍ່?
ແມ່ນ.
ອັນນີ້ມັນຫຍັງຊະ ນ້ຳຫຍັງອັນນີ້?
ເອົາຝົນແຫຼະພະມາ.
ໂອ້ ມັນພະເຂົ້າຊິ.
ແມ່ນ.
ໂອ້ ມັນພະ ມັນກະນັ້ນແຫຼະ ມັນແນວມັນບໍ່ໄດ້ກໍ່ເນາະ.
ແມ່ນ.
ຄັນກໍ່ນີ້ ໂອ້ ຕ້ອງອ່ອງຄັກປານຫຍັງເດ້ນີ້.
ມັນພະມາທາງນີ້ ທາງໜ້າມັນກະເຂົ້າມາ.
ມັນກໍ່ໃຫ້ກະຄັກປານຫຍັງ. ໂອ້ โอ้ คักได๋เฮือนป้านางนี่ โอ้ อันนี้ลาวก็แข็งแล้วบ่
แข็งแล้ว
นี่ได้แม่เพิ่นว่า ให้เอาไฟไว้หม่องนี้ได้ลาวว่า ตู้นี่แม่เพิ่นให้ไว้หม่องนี้
ตู้
ลาวเคยเว้านำเจ้าอยู่บ่
ก็ยังบ่ฮู้เด้แหละ
บ่ได้ฮู้จักหยังเลยบ่นี่ โอ้ย บ่เอามาให้ดอกซะ คันบ่ฮู้จักหยังก็ได้
บ่ฮู้แหละ
นี่สิไว้เถียง
ไว้จังใดก็
ไว้นี่แม่เพิ่นให้ไว้ทางนี้ เดี๋ยวคิดได้แล้วก็จะย้าย เห็นแม่ว่าบอกว่า ไว้ข้างเตียงนอนเจ้า ลาวว่า
แล้วบัดนี้แล้วบัดหานอนเนาะ
ไว้ข้างบ่อนลาวนอนหั่นลาวว่า ไว้ทางพี้ ลาวย่านว่าอันนั้นนี่ ข้างนี้มันมีฝาขังลาวว่า สมมุติไว้นี้เนาะ ไว้นี้แหละเจ้าก็เอาเตาเจ้าไว้หั้น แล้วก็
โดย
คันขี้เถ้ามันหยังก็แค่แน่ มันควันมันหยังออกทางปุ้นนี่
โดย โดย
ฝนบ่พะบ่สาดดอก ตั้งนี่
แต่เนี่ยมันตกธรรมดามันก็บ่สาด ก็บ่
ใส่เฮ็ดและขอบมันค่ะ เจ้าว่าสิตั้งเตาค่ะ สิตั้งเฮ็ดโลด
บ่ทันได้ตั้งแล้ว มื้อนี้ก็ฝนรินอยู่หมดมื้อ
ว่าคันเฮ็ดน่ะคือเฮาเว้าหั่นเด้ เฮ็ดเป็นขาหั่นเด้ เอาแป้นตอกใส่
แม่นบ่
แล้วก็เอาขี้ดินใส่ แล้วก็ตั้งเตา คันเจ้าเฮ็ดซั่นเจ้าก็โจมออกยาก บัดยามเจ้าอยากโจม
แม่นอยู่
คันเจ้าบ่อยากเอาใส่ก็เอาก้อนบล็อกไปฮองเอา แต่มันส่วนขี้เถ้าออกยาก
แม่นดอก เดี๋ยว
เบิ่ง
เฮ็ดใหม่
เบิ่งหาเลาะเบิ่งก่อน ฮะ แข่งฝนเลย แข่งฝนเด้อ จะได้สิบ่สบาย เด้ โอ้ พี่คงแต่ฝนตกใส่นี่เขียวงามเด้ป้านางเอ้ย
โดย
ผู้ โอ้ มันตายกะหลาย มันตายกะหลาย นี่ มันติดนี่ โอ้
ก็เลยหามเตียงเข้าไปไว้
เตียงพู้นแล้วไว้นั่งกินข้าวกินน้ำ เฮาจะบ่อยาก นี่เด้ นี่กอไผ่เรา นี่ติดแหละ หากกอไผ่เจ้า เฮาว่าเจ้าปลูกใกล้ฮั้วโพด ยับออกจากฮั้วเป็นเมตรพู้นพอดี บ่คือหัวสังไคเด้ โอ้ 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 ป้า เจ้าเห็นอยู่บ่อันนี้
โดย
โอ้ ว่าตาลักแต่เฮานี่ออกเลย เห็นบ่ล่ะ นะ เอาเป็นหน่อแหละ ว้า คักอีหลี กกหมากอันนี้เจ้าคือบ่ย้ายหนีซะตินี่ ป้านี่เลย
ป้านี่แหละ
นี่ เจ้าบ่เบิ่งบ่ ກົກໝາກຂີ້ຫູດเจ้านี่ ຊົງຊິມີບົ້ງແທ້ ໃບມັນຫ້ຽນໆນີ້ປ້າ.
ຢູ່ເດ້.
ຮະ?
ເຂົາຂາຢູ່ ບົ້ງ ບົ້ງໂຕອີຫຍັງບໍ່ໂຕນັ້ນແຫຼະ.
ເອີ ບົ້ງຂຽວໆ ການໆ ຫົວການໆນະ.
ແມ່ນ ນີ້ໆໆໆ.
ນີ້ ວ້າຍ ຈັບແລ້ວບໍ່ນະເອີຍ.
ມັນບໍ່ເປັນຫຍັງດອກນີ້ເດ້.
ອຸ້ຍ ເຈົ້າຊິມາອ້າງຂ້ອຍດອກ ຂ້ອຍຢ້ານຄືຫຍັງນີ້.
ປ້າຂາຢູ່.
ເວີຍ ປ້າເຈົ້າບາຍໄວ້ນະ. ອຸ້ຍ
ຕາຍແລ້ວ ມັນໂຕ ອຸ້ຍ ໂຕອ່ອນໆໜຶ່ງ.
ອຸ້ຍ ອຸ້ຍ ເຈົ້າບໍ່ໄດ້ຢ້ານບໍ່ນີ້? ໂອ້ຍ ຊ່າງເປັນແທ້ນີ້.
ໂຕອ່ອນໆໜຶ່ງ ຂະໜາດລະ.
ອຸ້ຍ ນ້ອງເມກໍບໍ່ຢ້ານ.
ໝາກບວບກຳລັງເກີດ.
ໝາກບວບຫຍັງອັນນີ້?
ໝາກບວບຫອມ.
ມັນເປັນຊິມາກິນນຳ. ມັດດີໆເດີ ບາດມັນລາມຂຶ້ນນັ້ນ ຕາໜ່າງຢ່າມັນຫຼຸດເນາະ ເຄືອມັນໜັກຄືຫຍັງນີ້ ເຄືອໝາກບວບ. ນີ້ປູກໃກ້ກັນແທ້ກັບກົກໝາກຫຸ່ງກໍໄດ້.
ເອີ ຈັກໜ້ອຍມັນກະສູງ ມັນກະຂຶ້ນ.
ມັນງຳໝາກຫຸ່ງອະໄລຊິນານໃຫຍ່ ຄັນຝົນຕົກ ເຮົາຢາກໃຫ້ຍ້າຍໄປທາງໃໝ່ອັນນີ້. ມັນງຳເຄືອໝາກບວບບໍ່ໄດ້ໃຫຍ່ເດ້ປ້າເອີຍ.
ອີກແລ້ວ ໝາກຫຸ່ງນະ ປູກແຕ່ເດືອນ 4 ເດືອນ 5 ຍັງ
ອັນນີ້
ແມ່ນ.
ໂອ້ຍ ມັນປູກໝາກຫຸ່ງຍາມແລ້ງເນາະ.
ບໍ່ເຫັນອັນນັ້ນຢູ່ ແຕ່ວ່າຫົວຈະໄຂ່ຫາກະຂຽວ. ໄດ້ຂາກະຫາກະປົງ ຕອນເອົາມາບໍ່ມີງອກເດ້.
ອ້າວ ມັນບໍ່ມີແລ້ວ ຝົນກໍຕົກ ປ້າລາວໄປໃສປ້າບົນ? ເຕົາຖ່ານຄືກັນ.
ມາຢູ່ໄດ້ມື້ເຊົ້ານີ້ເມືອ.
ລາວກໍເມືອນອນພຸ້ນບໍ່ຫັ້ນນະ?
ອັນ ແມ່ນ.
ໂອ້ ປ້າບົນຄືເມືອພຸ້ນ?
ບໍ່ຮູ້ນຳລາວແຫຼະ. ໂອ້ ລາວຢາກກອງຖ່ານລາວ.
ອໍ ລາວເມືອນອນເຜົາຖ່ານ.
ແມ່ນ. ເຊົ້ານີ້ເຂົາມາຢູ່ ມາແລ້ວກໍຝົນແຮງ ອັນນີ້ເຮັດຫຍັງກໍບໍ່ເປັນ. ນີ້ແຫຼະ ເອົາດິນເຂົ້າໂບກອັນນີ້ແຫຼະ.
ເອີ ຕາເວັນຄ່ອຍຄ່ຳລົງແລງແລ້ວໂຫ ຍັງບໍ່ມາຢູ່. ຄ່ຳໄດ້ນີ້ ບັດນີ້ແຫຼະ ບໍ່ຄ່ອຍຊິເມືອປະເພິ່ນເນາະ. ເດ້ ທາງປ້ານາງມາແລ້ວ ມາແຕ່ຮັບຕູ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເຕີ ໄປພໍ້ເພິ່ນຢູ່ໃສ? ອໍ ເອົາ ເພິ່ນຊິຖອຍເຂົ້າມາພີ້ບໍ່? ເອົາ ເພິ່ນມາຈັກຄົນ? ໄດ້ ພີ່ນ້ອງມາແລ້ວ ມາລຽບຮ້ອຍເນາະ. ປ້າ ວ່າຊິເມືອແລ້ວໄດ໋ກີ້ນີ້. <laughs> ສະບາຍດີເດີ.
ສະບາຍດີ
ໂດຍ ໂດຍ. ໂອ້ ເພິ່ນງາມບໍ່ພີ່ນ້ອງ? ໂອ້
ງາມເລີຍ.
ເອີ ງາມ. ໄດ້ບໍ່ສອງຄົນ?
ໄດ້.
ຝົນກະຕົກເນາະ ເພື່ອຊິໄດ້ມາ.
นี่ โอ้ ผู้ใด นะ เข้ามา เข้ามา
งາມເລີຍ.
ງາມ ງາມ. ເຂົ້າເຮືອນຄົວແລ້ວ. ລົມບໍ່? ລົມຢູ່ດອກເນາະ.
ໂດຍ.
ຕັ້ງກ່ອນ ຕັ້ງກ່ອນ. ໄປເດີປ້າ ຖ້າໄປເອົາກະປຸກໄປໃຫ້ພວມເພິ່ນໂຈມເຂົ້າ ເຈົ້າຖ້າຕັ້ງກະປຸກໃສ່ເດີ. ຢ້ານມຸດເຂົ້າ.
ແມ່ນເລີຍ.
ໂອ້ ງາມອີ່ຫຼີບາດນີ້.
ແມ່ນ ງາມໆເລີຍ.
ພຸ້ນນະ ບໍລິການສົ່ງເຖິງທີ່ ລາຄາ 500,000 ກີບ ປ້ານາງ. <laughs> ເອີຍ ລາວຊິວ່າຫຼຸບຕາຍຂ້ອຍລາວວ່າ.
ເອົາໄວ້ໃສ່ກັນແມ່.
ແນ່ ອີງ
ເບິ່ງນີ້ບໍ່?
ແມ່ນໆ ເບື້ອງນັ້ນແຫຼະ ໃຫ້ລາວອັນນີ້ກັນ. ແມ່ນໆ ໄວ້ບ່ອນນີ້ແຫຼະ.
ບໍ່ ຍົກໃຫ້ເພິ່ນໄດ້ບໍ່?
ອໍ
ແມ່ນໆ ເພິ່ນຊິໃສ່ກະປຸກ.
ເອົານ້ຳໃສ່.
ແມ່ນ ແລ້ວລາວຊິເອົານ້ຳໃສ່ບາດນີ້. ຄືເຊິ່ງໆ ແລ້ວປ້ານາງກໍຄືສັ່ນແທ້. ລົ້ມລົງຫັ້ນບໍ່ໄດ້ຄືລົ້ມໃສ່ຂີ້ດິນຊາຍເດີ.
ຂຶ້ນບໍ່ພຽງເນາະ.
ຂຶ້ນບໍ່ພຽງແລ້ວຈັ່ງຫາໄມ້ມານັ້ນເອົາ.
ຊ່າງຈຳເປັນ ຊ່າງຈຳເປັນ ຢ່າຖາມ.
ຄຸງເລີຍກໍໄດ້ ຄຸງເລີຍກໍໄດ້. ເບິ່ງດູ ທ່ຽງຢູ່ບໍ່ລະບັດນີ້?
ເອົາກ່ອນເຈົ້າ.
ຫາໄມ້ຫ້ອງ
ປ້າ
ເຂົ້າໄປທາງໃນເລີຍ.
ປ້າຫາໄມ້ໄປ. ເອົາຫຍັບໄປທາງພຸ້ນນີ້ກໍໄດ້. ແມ່ນໆ ຮຽບຮ້ອຍ.
ໂອເຄ.
ຂອງແນວອຸ່ນຊ່າງຈຳເປັນເທພື້ນແມ່ປ້າ ຫາໄມ້ມາໃຫ້ພວມໃສ່ ເພິ່ນຢູ່ໃຫ້ເພິ່ນເຫາະ ນີ້ໄດ້ລະ. ທ່ຽງບໍ່ບັດນີ້?
ທ່ຽງບໍ່?
ທ່ຽງບໍ່ທ່ຽງບໍ່ຈັກ ລາວຄ່ອຍປົງແລ້ວ.
ພໍແລ້ວ.
ໂອ້ ໄຂ່ເບິ່ງດູຫັ້ນ ເບິ່ງດູປ້າ ເບິ່ງດູ.
ເບິ່ງແມ່ ເບິ່ງແມ່.
ພຸ້ນນະ ປ້າ
ສັບໄວ້ເລີຍ.
ຄັກອີ່ຫຼີບັດນີ້.
ງາມ.
ບໍ່ຄືອັນໄດ້ໂທລະສັບໄດ້ລົ້ມຫງອຍ ນີ້ລົ້ມຫົວແຕກແລ້ວບັດນີ້. ງາມບໍ່?
ງາມ.
ອັດບາດນີ້ ອັດເປັນບໍ່? ຕຶບ ແມງວັນບໍ່ເຂົ້າເລີຍ ຄັນເຈົ້າບໍ່ຈັບເຂົ້າບັດນີ້. ໄປ ອອກມານອກ ຈ່າຍເງິນມັນກັນ.
ໂອ້ ເນາະ ເຮືອນແລ້ວເນາະ.
ເຮັດຫາກັນແລ້ວ. ເອົາ ປ້າ ໃຜຊິເປັນຕາກ້ອງໃຫ້ຂ້ອຍບັດນີ້? ຈັບເປັນບໍ່ເຈົ້າ?
ຂ້ອຍເປັນກໍໄດ້.
<laughs> ຈະໄດ້ຊິຈັບໄປເຫັນແຕ່ໜ້າເຈົ້າຂອງກັນເນາະ. <laughs> ເອົາມາພີ້ ເຈົ້າມາພີ້ ນີ້ເອົາ. ເອົາ ຈັບ ດຽວຂ້ອຍຈ່າຍເງິນໃຫ້ເພິ່ນ.
ໂດຍ.
ຫຍັບເຂົ້າອີກໄດ້ໄໝ? ຂ້ອຍແຮງບໍ່ໄດ້ເອົາມາ ແມ່ນຫຍັງຂ້ອຍກໍລືມ. ໂອເຄ. ຈະໄດ້ຈັບວ່າຄືໜ້າເຈົ້າຂອງ.
ເຫັນແຕ່ໜ້າເຈົ້າຂອງ.
ເຫັນແຕ່ໜ້າເຈົ້າຂອງ. ລ້ານແປດແລ້ວເນາະ.
ໂດຍ ແມ່ນ.
ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ສີ່
ເອົາອອກທາງນີ້ເລີຍກໍໄດ້ບໍ່?
ຫົກ
ບໍ່ ທາງຕັນ ທາງນັ້ນ.
ໂອ້
ທາງຕັນ.
ແຕ່ເປັນດິນຈັດສັນ
ຄັນແມ່ນເຈົ້າຊິອອກທາງພີ້ກໍຄືອອກ
ໄດ້ບໍ່?
ເດ້ ທາງມັນອອກສອດກັນເລີຍນີ້ ໄປຮອດນີ້ແລ້ວກໍລ້ຽວອອກໂຮງຄືເກົ່າ. ແມ່ນ.
ໂດຍ ກໍອອກທາງເກົ່າ.
ແຕ່ເປັນດິນຈັດສັນເນາະ ແຖວນີ້ເນາະ.
ດິນຈັດສັນ ບໍ່ແມ່ນມີທາງນີ້ນະ ບ້ານໂພນສິມກໍຫຼາຍໆ.
ແມ່ນລະ ໂພນສິມທາງໜ້າເອົາໄປໃຫ້ຫຼາຍຢູ່ໃດ໋ ລົງໄປຫວ່າງຂ້າງຫຼັງຕະຫຼາດນະ. ໂອເຄ
ຂອບໃຈເດີ
ຂອບໃຈຫຼາຍ ຂອບຄຸນ ໂດຍ ຂອບໃຈຫຼາຍເດີ ເຈີກັນ
ໂດຍ
ເດີແມ່ເດີ ຂອບໃຈຫຼາຍ.
ໂດຍ ໂດຍ
ຂອບຄຸນ ຂອບຄຸນ.
ຂອບຄຸນຄືກັນ ໂດຍ ຄ່ອຍໄປຄ່ອຍມາ ຢ່າໃຫ້ໃຜແຊງເດີ. <laughs> ເປັນຈັ່ງໃດປ້າ ໄປເຂົ້າໄປເບິ່ງບັດນີ້. ໂອ້ ເພິ່ນມາຄ່ຳ ງາມບໍ່? ບໍ່ງາມຊິໄປໃສ ເຈົ້າຕັ້ງລ້ານປາຍ. ປ້າ ພຸ້ນນະ
ທາຊັກໂກແລັດໃສ່ກະທາສີ
ຫື? ມີຫຍັງກໍ?
ທາສີອັນນັ້ນໃສ່
ທາສີຫຍັງໃສ່ບັດນີ້? ທາສີຊັກໂກແລັດ ສີຫຍັງຊັກໂກແລັດ?
ວ່າບໍ່ເປັນ ບໍ່ເປັນ.
ສີຊັອກໂກແລັດ ມັນກໍດຳແລ້ວ ເພິ່ນທາໃຫ້ເຫຼືອງ ຫ້ອຍຫຍັງ ມັນຈະທາສີຊັອກໂກແລັດ ເຫັນບໍ່ນີ້? ກະປຸກເກືອເປັນຫຍັງເຈົ້າໄວ້ຕົວລຸ່ມນີ້ ເປັນຖ້ວຍເຈົ້າໄວ້ນີ້ກໍໄດ້ ເປັນແນວກິນ ເຫັນບໍ່? ອໍ ບໍ່ແມ່ນລວດບາງໆເດ້ ເພິ່ນໃສ່ນີ້ ນີ້ ນີ້ເຫັນບໍ່? ຄັກເດ້ນີ້ ນີ້ແບບແມງວັນເຂົ້າບໍ່ໄດ້ເລີຍນີ້. ໂດຍ ຄັກໆໆ.
ງາມແລ້ວແມ່ເອີຍ.
ງາມບໍ່? ວ້າໂຫ ສຸດຍອດ.
ໂດຍ.
ເບິ່ງແດ່ປ້ານາງເອີຍ ຈັກສ່ຳໃດແມ່ເພິ່ນນະ ຕູ້ ທັງທີ່ເຮົາວ່າ ໂອ້ຍ ແມ່ວ່າ ຕອກໄມ້ເອົາກໍໄດ້ແລ້ວວ່າ ໂດຍ ລາວກໍວ່າບໍ່
ປ້າວ່າ ມັນບໍ່ມີ ປ້າກໍຊິຄ້າງຕາມຕຽງແບບຊີ້ກໍໄດ້ວ່າ.
ເພິ່ນກໍບໍ່ຍອມ ເພິ່ນກໍຢາກໃຫ້ເຈົ້າໄດ້ອັນງາມ ມີແຕ່ເຈົ້າ
ງາມແລ້ວແມ່ເອີຍ
ມີແຕ່ເຈົ້າຮັກສາເອົາ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ມີແຕ່ຕັກນ້ຳມາໃສ່ກະໂປະໄວ້ ຫຼືວ່າຖ້າເຮົາບໍ່ຢາກຕັກນ້ຳນະປ້າ ຄັນວ່າເຮົາໃສ່ກະປຸກມັນບໍ່ທ່ຽງກະ ເຈົ້າເອົານ້ຳມັນກະແລັດກໍໄດ້ ນ້ຳມັນມາການຂາມັນໄວ້ກໍໄດ້ ຖ້າວ່າມັນບໍ່ທ່ຽງຫັ້ນນະ. ອັນນີ້ມັນເປັນທີ່ວ່າເພິ່ນຂາຍແພງນີ້ ມັນເປັນໄມ້ນິ້ວເນາະ ມັນບໍ່ແມ່ນໄມ້ອັດ. ຖ້າວ່າເປັນໄມ້ອັດແລ້ວມັນຊິຖືກ ແລ້ວກະມັນຖືກແດດຖືກຝົນ ອັນນັ້ນມັນກໍຊິກອບຂຶ້ນໄດ້ບັດນີ້.
ແມ່ນຢູ່.
ອັນນີ້ມັນບໍ່ໄດ້ອັນນັ້ນເດ້ ມັນເປັນໄມ້ນິ້ວເດ້ນີ້ ເຫັນບໍ່?
ໂດຍ.
ບໍ່ແມ່ນ ຈະຄືໄມ້ດູ່ອີກຊ້ຳນີ້ ນີ້.
ຍາມຢາກກິນເຂົ້າກໍໃຜມີຫຍັງກິນວະເນາະ.
ມີຫຍັງກິນ ລອງເອົາຕູ້ງາມໆມາຕັ້ງໄວ້ເນາະ ຊິມີຜູ້ລັກເອົາແນວກິນມາປະໄວ້ຢູ່ບໍ່ເນາະປ້າ?
ກໍຊ່າງມັນມີຫຍັງກິນ. ໂອ້ ງາມແລ້ວແມ່ເອີຍ ຂອບໃຈແມ່.
ເນີ້ຍ ເອົາອັນນີ້.
ໂດຍ ດີໃຈ.
ດີໃຈບໍ່? ອັນນີ້ລາຄາແພງກວ່າໂທລະສັບອີກເດ້ນີ້. ໂທລະສັບມີແຕ່ 1,760,000 ອັນນີ້ລື່ນໂທລະສັບອີກ.
40 พัน
แม่หมดนำข่อยหลายอีหลีเด้สาวบุญ
เบิดหลาย สิเฮ็ดจั่งใดล่ะ เพิ่นอยากให้เจ้าเด้ซะ แม่เพิ่นอยากให้ เพิ่นแพงเจ้านี่แหละป้านางเอ้ย สิ่งที่สำคัญ
ข่อยก็เกรงใจเพิ่นอยู่ ทุกสิ่งทุกอย่าง
กะบ่ เฮาแม่เพิ่นเต็มใจให้ เฮาบ่ได้ขอ แม่เพิ่นใจดี แล้วก็เพิ่นอีตนเจ้า นี่แหละเพิ่นจึงว่า บุญคุณของผู้ใหญ่ โดย เป็นสิ่งที่ใหญ่หลวง ถ้าผู้ใดลืมบุญคุณผู้ใหญ่ใจบุญ หรือว่าผู้ที่เพิ่นซ่อยเหลือเฮามา เฮาทำกินบ่ขึ้นบ่เกินแน่ป้านางเอ้ย
โดย แม่น
อีหลี เฮาลืมบุญคุณนี่ แม่นว่าหากินนี่จั่งใดก็บ่ขึ้น เพราะหยัง เฮาเนรคุณผู้ที่เพิ่นซ่อยเหลือเฮามา
แม่นอยู่
ผู้ลางคนว่า โอ้ย ให้มาแล้วก็ให้ไป มันก็แม่นอยู่ ถ้าเฮามีจิตสำนึก เฮาก็ต้องฮู้ว่า โอ้
เพิ่นสิหาให้เฮามาได้
เงินแต่ละบาทละกีบ แม่น ป้า ป้าออกมานั่งพี้ป้า
เว้าก็ซึ้งอยู่สาวบุญนะ
เงินแต่ละบาทละกีบเนาะ แม่นว่าเพิ่นสิได้หามาง่ายๆ เงินหาด้วยน้ำเหื่อน้ำแฮงเพิ่นก็ได้ เพื่อสิได้มา เพิ่นก็ แต่คราวยังหนุ่มเพิ่นก็สิทำงานทำการ บัดเพื่อเพิ่นเบิดอายุแล้ว เพิ่นถึงเกษียณ เพิ่น ถึงเพิ่นสิมีกินเงินบำเหน็จบำนาญ แต่ก่อนมาเพิ่นก็เฮ็ดเวียกเพื่อสิได้เงินมาชดช่อยเฮา
โดย
บัดนี้เพิ่นให้เฮาได้ส่ำนี้แหละ บัดนี้มีแต่เฮาอยากได้หยังเฮาหาเอา บัดนี้เพิ่นซ่อยเฮาได้เด้
เพิ่นนั่นปันมือปันตีนให้แหละ
แม่น เฮาหาเอาเอง เฮาอยากได้หยังเฮาก็เพิ่มเอาบัดนี้
โดย
เฮาเพิ่มเอาบัดนี้นะ
นำเฮาหาเองก็บ่ได้ส่ำนี้ดอก
บ่ได้แล้ว คือลำพังข่อยแฮงคักแล้ว เงินเดือนยูทูบข่อยนี่
โดย
เบิดเดือนเบิดเงินก็มี บางเทื่อบ่ทันได้สิ้นเดือนซ้ำเบิดก่อน
โดย
เงินเดือนข่อยบ่ได้หลายเด้อป้าเอ้ย ยอดวิวข่อยก็บ่ได้มีหลาย ข่อยก็อาศัยพอได้ซื้อปลาแดกแป้งนัว ซื้อข้าวต้มขนมให้ลูก ข่อยก็ได้
มือสุดหัวแม่เอ้ย แม่ซื้อให้กัน ลูกสิ่งบ่เคยได้กะ ลูกก็ได้กะ ขอบอกขอบใจเด้อแม่เอ้ย อันแม่ก็อยู่เป็นฮ่มโพธิ์ฮ่มไทรให้ลูกเด้อแม่เด้อ อยู่ไปดนๆ จั่งใดกะลูกก็ได้ คันแน่ว่าลูกขัดขินก็ลูกก็บ่มี บัดแม่ซี่แหละแม่ก็ซื้อมาให้ สิ่งใดบ่เคยได้ ลูกก็ได้แม่เอ้ย ให้แม่อยู่ดีมีแฮง มีแต่ความสุขความเจริญเด้อแม่เด้อ สาธุ
โดย สาธุเนาะ
โดย
อ่ะ จั่งซี้แหละพี่น้องเอ้ย คนเฮาเทิงบางเทื่อ ถ้าว่าที่เพิ่นซ่อยนี่ ทางผู้หลักผู้ใหญ่ บ่แม่นว่าเพิ่นสิซ่อยเบิดทุกคนเด้พี่น้องเอ้ย ขึ้นอยู่กับบุญวาสนาคือกัน
แม่น
เนาะ เฮ็ดเฮือนเฮ็ดซานคือกัน ลางคนก็ได้แต่เสา คือสาวบุญนี่แหละนี่ ไอ้สาวบุญก็อยากซ่อยเบิดทุกคน ถ้าว่าผู้ใหญ่ให้สาวบุญไป คันว่าลำพังโตสาวบุญสิเอาเงินในครอบครัวตัวเองไปซ่อยนี่ก็ ตัวเองก็ยังสิเอาตัวบ่รอดป้าเอ้ย แม้แต่ค่าน้ำหมอกน้ำมันเฮาก็พอแฮงแล้วเฮานะ ถ้าว่าเฮาก็พอได้ว่าบ่อันลืมบุญลืมคุณทางผู้หลักผู้ใหญ่ เวลาเฮามาสิเพิ่นก็ให้ค่าน้ำหมอกน้ำมัน เฮาก็สาธุ ผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นก็มองเห็นเฮา หลายคู่หลายคน เฮาก็ฮักแพงทั้งผู้หลักผู้ใหญ่ทุกคนที่
ขอบอกขอบใจสาวบุญคือกัน มาเป็นสะพานบุญให้ข้อยกะ ให้เจ้าอยู่ดีมีแฮง มีแต่ความสุขความเจริญเด้อสาวบุญเอ้ย โดย นำบ่มีเจ้าข้อยกะบ่ได้ส่ำนี้ แม่เพิ่นกะอาศัยเจ้า เจ้าก็มาเป็นสะพานบุญให้ข้อย ก็ขอบอกขอบใจเด้อสาวบุญเอ้ย ให้เจ้าอยู่ดีมีแฮง เดินทางปลอดภัยไปทางใดกะ คนฮักคนแพงเจ้าเด้อสาวบุญเด้อ สาธุ
โดย สาธุ คือข้อยแหละป้านาง ถึงข้อยสิได้เป็นสะพานบุญให้เจ้าเนาะ
โดย
ข้อยก็ดีใจได้ ทั้งเทื่อผู้ใหญ่เพิ่น มื้อนี้เนาะ เพิ่นมาให้ข้อยเป็นสะพานบุญให้ หรือว่ามื้ออื่นเพิ่นไปให้ผู้อื่นสิ สาวบุญก็บ่ได้เสียใจเด้ ถึงแต่สาวบุญก็นับถือคือเก่า เพราะหยัง เพราะเพิ่น เฮาก็ฮู้จักเพิ่นผู้ที่มีพระคุณของเฮาคนหนึ่ง ถึงเพิ่นสิไปไกลปานใด ข้อยก็นำเพิ่นคือเก่า เพราะว่าถึงมื้อนี้เพิ่นก็อยู่นำเฮา มื้อหน้าเพิ่นไปอยู่นำผู้ใหม่ เฮาก็บ่เสียใจ
โดย
เพราะว่าคนเฮามีพบก็มีจากแบบนี้นะเฮามีแต่คิดส่ำนี้
โดย
ถือว่าบุญเฮาสร้างมาได้ส่ำนั้นที่ได้พบพ้อเพิ่นนะนะ
โดย
ทางข้อยก็ดีใจที่ว่ามีผู้หลักผู้ใหญ่ใจบุญมาไว้วางใจข้อย ข้อยก็ดีใจเด้ ถึงข้อยสิแบบว่าภูมิใจในตัวเองนะป้านาง ภูมิใจในตัวเอง ผู้บางคนก็สิคิดว่า โอ้ย ยอดวิวบ่ขึ้น จังซั่นจังซี่ บ่ไป สาวบุญนี่บ่ได้คิดเลย
ได้ส่ำนี้ป้าก็ดีใจแล้ว คิดมาแต่ทุกข์แต่ยากแต่กี้ก็ทุกข์ไปตัดฟืนตัดหลัว น้องทงต้นถ่ายคลิปเนาะ คิดอยากไห้ก็ไห้อยู่ป่าเนาะ ครอบเฮามาอาศัยน้องก็บ่มี มานี่อ้ายก็บ่อยู่ ทอแต่พี่นางหั้นนะ
ที่ทอเพิ่นดีนำเนาะ
โดย ลางมื้อก็ไปตัดฟืน ก็คิดอยากไห้ก็ไห้เลาะป่าอยู่ ก็ข้อยก็ได้ส่ำนี้ ก็ย่อมือสุดเถาะแม่เพิ่น โดย ซอยข้อยอีหลี
นี่แหละข้อยยังว่าบ่ให้ลืม ข้อยนี่สิบ่ลืมบุญคุณผู้หลักผู้ใหญ่ ผู้ใดเพิ่นที่ซอยข้อยมา ผู้ใดเพิ่นให้ข้อยเป็นสะพานบุญ ข้อยนับถือเพิ่นจนข้อยเบิดลมพู้นแหละป้านาง ถ้าว่าข้อยยังมีชีวิตอยู่แบบนี้ ข้อยก็บ่มีมื้อลืมนะ ที่เพิ่นให้ข้อยเป็นสะพานบุญให้ บ่หลายก็อย่า บ่น้อยก็อย่า มื้อใดมื้อหนึ่งเฮาบ่ได้เป็น หรือว่ามื้อนี้เพิ่นมานำเฮา มื้อหน้าเพิ่นไปหาผู้ใหม่ เฮาก็บ่เสียใจอีก เพราะว่ามื้อนี้เฮาทำดีที่สุดแล้วนะ ข้อยคิดส่ำนี้ ข้อยบ่ได้คิดข้อยน้อยใจ
คือป้านางคิดหั้นแหละเนาะ พ่อแม่ก็ตายไปแต่น้อยแล้ว มานี่มามีอีกแม่เพิ่นนี่ แล้วก็ข้อยคิดในใจข้อย ข้อยว่าแม่ข้อยแท้ ข้อยว่า
ซั่นเพิ่นบ่มาเฮ็ดให้เฮาดอกเนาะ โดย ถ้าเพิ่นบ่ฮักเฮาเนาะ
โดย
โดย โดย อ่ะ เว้าไปหลายพี่น้องเอ้ย มันค่ำมันมืดเนาะ เฮาก็มีแต่สิขอตัวกลับก่อน ดีใจนำป้านางเอ้ย
โดย
กระปุกปลาแดกปลาโดนี่ลองเก็บเข้าไปเบิ่งดูหา ห้อยไว้บ่ซี่มันบ่ได้งามได
โดย
เก็บเข้าไปไว้ ครกสากกระเบือเนื้อลก กระปุกปลาแดกปลาโดนี่ไว้ทั้งลุ่มเด้อ กับครกกับสากเด้อ
โดย
เออ เป็นถ้วย
เก็บเข้า
แล้วเจ้าเก็บเข้านี่ แม่ ถ้าว่าให้แม่เพิ่นเบิ่งก่อนว่าแม่เพิ่นบ่มักหม่องนี้ แล้วก็จั่งย้ายใหม่
โดย
เออ ว่าลาวมักตั้งยับไปอีกบ่ หรือว่าข้างใดก็เฮาจั่งว่ากันอีก ให้แม่เบิ่งก่อน ว่างามอีหลีได๋ผู้
งามหั้นแหละ
เฮ็ดจั่งใด คันว่าเฮาเอามาเองเพิ่นก็ຫຼຸดให้อยู่ล้านหกนะ เฮาผัดแบกมาบ่ได้
โดย
เฮาเลยบ่มีรถ บัดนี้ก็เลยว่าไปส่งให้ข่อยได้บ่ เพิ่นก็เอาค่ารถเพิ่น 200,000 บาทนี่เนาะ
โดย
เฮ็ดจั่งใดเฮาก็ได้ บ่เป็นหยังพี่น้องเอ้ย ดีใจนำป้านาง
โดย
มายังหมากพริกมาใส่เฮ็ดอยู่ตุ่มตู้อยู่อันนี้
ข้อยปาดแล้วเขาว่าเขาสิไป
โอ้ เจ้าสิไปก้าหมากพริก หมากพริก
หมากพริกขี้หนูใหญ่เลย
หมากพริกอันนั้นเด้ เฮ็ดเขียวๆ นะ
เบิ่งคือหมากพริกอันขี้หนูใหญ่
ปลูกโลด เผ็ดคือกันนั่นแหละ หมากพริกหยังก็ได้ ขอแต่ว่ามันมีเกิดขึ้นมา โดย ได้กินโลด สิ่งใดเฮาเฮ็ดได้ก็เฮ็ดไว้กิน มันจั่งบ่ได้ซื้อ
สิหว่านใส่นานผักบัวฮะ ทั้งเทื่อมันเกิด
คันเจ้ามีคุแตกหรือถังแตกนี่ เจ้าเอาขี้ดินใส่แล้วเจ้าก้า
โดย
เบี้ยหมากพริกนี่เฮาก้าแล้วเฮาตั้งไว้ฮ่มแล้วมันสิแตกไว คันเจ้าให้ฝนตกแล้วมันสินานแตก
โอ้
เห็นบ่ ของน้องเมย์เฮาก้าให้เต็มกระถาง เจ้าต้องว่าตัวใดมันแตกคือแบบนี้ค่ะ มันแตกแล้วนี่ เจ้าเอาขี้ดินใส่แล้วก็กะว่ายังส่ำของข้อมือแล้วเฮาก็ยิกยิกยิกใส่หั่น แล้วเฮาก็โคลนโคลนโคลนให้เม็ดขี้ดินมันท่วมหั้นนะ แล้วก็บ่ให้หดทุกมื้อได้ บามื้อหด มันจั่งแตก คันหดทุกมื้อแล้วเม็ดมันเน่า
มีอยู่ อยู่อันอยู่เถียงกะ
นั่นแหละ เจ้าเอาตัวนั้นมาแล้วเจ้าขุดขี้ดิน ขุดขี้ดินใส่ แล้วเจ้าก้าให้ก้าไว้นำอันนั้นก่อน ไว้นะ ไว้ตูบเจ้าหั่นก็ได้นะ ไว้หา
โดย
เจ้าไว้หั่นก็ได้ แล้วมันก็สิเกิดขึ้น มันใหญ่กะคาในมือเฮาก็ปลูก โอ้ ซ้ำสิปลูกเจ้า หน่อไม้ก็มันเกิดนี่ซ้ำสิขาย
หมากบวบก็หยอด
หมากบวบก็มันใหญ่สิมาเอาเมือสิแกงหน่อไม้
โดย
<laughs> ป้าสาวกลับก่อนเด้อป้าเด้อ โดย สบายดี
สบายดี
พี่น้องเอ้ยเนาะ มื้อนี้ก็จะเป็นค่อยค่ำลงแลง จั่งใดก็สิกลับบ้านกลับซองก่อน เพิ่นเอาตู้มาส่งป้านางเป็นที่เรียบร้อยแล้ว พี่น้องเอ้ย โอ้ เฮือนซานลาวก็ได้ โอ้ย ฝนก็บ่ได้ฮั่วลาวว่ะ จั่งใดก็สิขอโตเมือซะก่อนเนาะ ขอบบุญขอบคุณเด้อแม่เด้อ ที่ไว้วางใจลูก ขอให้แม่อยู่ดีมีแฮง สุขภาพเข้มแข็ง อายุมั่นขวัญยืน เป็นฮ่มโพธิ์ฮ่มไทรให้ลูกให้หลานตลอดปีตลอดไปเด้อแม่เด้อเนาะ ก็ทั้งเอื้อยคือกัน ทั้งอ้ายคือกัน ผู้ใหญ่ใจบุญทุกท่านที่เคยมอบเวียกมอบงานให้สาวบุญเนาะ ที่ลืมบ่ได้ก็คือแม่หนูคำสอน ก็คือแม่ฮักของสาวบุญเองเนาะ แล้วก็อ้าย แล้วก็ FC หลายๆ ท่านนั่นแหละที่เคยให้กำลังใจมาโดยตลอดเนาะ ขอบบุญขอบคุณหลายๆ ไปเบิดสุขุสุคนเด้อเนาะ ซอยกันกดไลค์กดแชร์ให้สาวบุญเนี่ยเด้อ เพื่อมีกำลังใจพี่น้องเอ้ย ไปแล้ว สำบายดี